สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน มีของมาส่งลังใหญ่มากๆเลยนะคะ โอ้โห ของนี่หนักมากเลยนะคะ เรามาดูนะคะว่าในลังเนี้ย จะมีอะไรบ้างนะคะ โอ้โห ของเยอะมากเลยนะคะ ของกินของใช้นะคะ เยอะมากๆเลยนะคะ ดูนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันนี้เป็นเสื้อนะคะ เสื้อสามใบเถานะคะ เอาไว้ให้สามใบเถาใส่หน้าหนาวอะนะคะ นี่ค่ะ เด็กๆข้างล่างก็คอยลุ้นกันนะคะ มีของมาส่ง2อย่างนะคะวันนี้ นะคะ เนี่ยค่ะ มี เดี๋ยวเราไว้ดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ นี่ออกมาครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ ข้าวสวยก็กำลังสำรวจนะคะ กับสมชายนะคะ โอ้ยมีทั้งมาม่านะคะ มีทั้งน้ำปลานะคะ มาดูนะคะ ในกล่องนี้จะมีอะไรนะคะ โอ้ยกล่องนี้เป็นพวกอาหารนะคะ มีทั้งเป็นอาหารเนี่ยค่ะ โอ้ยมีกุนเชียงนะคะ มีปลาเค็มนะคะ เดี๋ยวไว้ดูกันนะคะ เนี่ยค่ะ ออกมาหมดแล้ว ดูนะคะ ของเยอะมากๆเลยนะคะ ไม่ได้จะเปิดซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ อันนี้ไม่ได้เปิดซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ <laughs> อันนี้จากคุณย่านะคะ ท่านส่งมาให้นะคะ แม่เกียงต้องกราบขอบพระคุณคุณย่าท่านมากๆเลยนะคะ แล้วก็อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้ ผักกาดดองนะคะ อันนี้ เป็นปลาส้มนะคะ แล้วก็ไส้กรอกอีสานนะคะ โอ้ยน่าทานมาก อันนี้แหนมปลานะคะ เอาไว้ทอดนะคะ โอ้โห มีแต่ของอร่อยของชอบทั้งนั้นเลยนะคะ อันนี้เส้นเล็กนะคะ แม่กำลังมีสูตรทำเส้นเล็กพอดีเลยนะคะ เส้นเล็กแห้งนะคะ อันนี้ ก๋วยเตี๋ยวยวนนะคะ ไว้ต้มนะคะ โอ้ยของชอบหมดเลย แล้วก็คะน้านะคะ คะน้าต้นใหญ่มาก ก็เดี๋ยวแม่เกียงจะไปปอกแล้วก็ตู้เย็นไว้นะคะ อันนี้ปลาเค็ม นะคะ ปลาทูเค็มนะคะ อันนี้สตอนะคะ อันนี้น้ำมันพืชนะคะ คุณย่าส่งมาทุกอย่างเลย อันนี้กุนเชียงนะคะ กุนเชียงนะคะ 2ห่อเลยนะคะ น้ำปลานะคะ น้ำปลา2ขวดเลยนะคะ เนี่ยปลาเค็มนะคะ ปลาอินทรีนะคะ ตัวใหญ่มากเลยนะคะ ปลาอินทรีนะคะ ไว้ทอดนะคะ โอ้โห ของชอบหมดเลย มีกะปิ มีน้ำตาล กะปิหวานนะคะ มีน้ำตาล มีกระเทียมนะคะ ชูรส รสดีนะคะ โอ้ คุณย่าซื้อมาให้ทุกอย่างเลยนะคะ ซื้อมาให้ทุกอย่างเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ปลาตัวเล็กแห้งนะคะ ปลาป่นด้วยนะคะ โอ้ย เยอะมากๆเลยนะคะ ปลาป่นนะคะ ปลาแห้งนะคะ นี่พริกแห้งก็มีนะคะ พริกสดก็มีนะคะ แล้วก็มีขนมนะคะ ขนมนะคะ ขนมปังนะคะ ฟาร์มเฮาส์นะคะ ไว้ให้แม่กินตอนเช้านะคะ แล้วก็มาม่า แล้วก็ขนมนะคะ เนี่ยค่ะ โอ้ มาม่า ดูนะคะ มาม่า เอาไว้ให้กินนะคะ คุณย่าบอกว่าแม่เกียงไม่ต้องออกไปหาซื้อของนะ คุณย่าจะส่งมาให้เองนะคะ อันนี้ขนมเม็ดของน้องหมานะคะ นมอัดเม็ดนะคะ นมอัดเม็ด อันนี้เป็นกล่องใส่ของนะคะ เนี่ยค่ะ กล่องใส่กระปุกใส่ชูรสใส่คนอร์นะคะ เนี่ยค่ะ สวยงามเลยนะคะ อันนี้เป็นสปริงเกอร์นะคะ สปริงเกอร์ แล้วก็เสื้อเด็กๆนะคะ โอ้เยอะมากๆเลยนะคะ ของเยอะมากๆ แล้วก็ของใช้เด็กๆ แล้วก็มีของเล่นเด็กๆด้วยนะคะ แล้วก็มีกัญชาแมวด้วยนะคะ โอ้ของเยอะมากๆเลยนะคะ เยอะมาก แม่เกียงต้องกราบขอบพระคุณคุณย่ามากๆเลยนะคะ ที่เมตตาแม่เกียงนะคะ ขอให้คุณย่าพบเจอแต่สิ่งดีๆ ขอคุณย่าสุขภาพแข็งแรงตลอดไปนะคะ แม่เกียงก็จะแบ่งอาหารพวกนี้ให้กับหลานนะคะ ให้เคนกับแม่เขานะคะ แล้วก็แบ่งให้คุณตาด้วยนะคะ ขอบพระคุณนะคะคุณย่า อันนี้ก็จากคุณหมอท่านกับภรรยาท่านนะคะ ส่งเสื้อให้กับข้าวใหม่ข้าวสวยนะคะ เสื้อสำหรับเวลาอุ้มข้าวใหม่ข้าวสวยออกไปชมหน้าบ้านนะคะเนี่ยค่ะ ท่านส่งมาให้ทั้งหมด 4 ตัวนะคะ มีไซส์ M 2 ไซส์ L 2 นะคะ โอ้ยท่านก็เมตตาแม่เกียงเยอะมากเหมือนกันนะคะ แม่เกียงต้องขอกราบขอบพระคุณทั้งสองท่านมากๆเลยนะคะ ขอให้คุณหมอและภรรยาท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ เนี่ยค่ะ ขอให้ทั้งหมดทุกท่านมีแต่ความสุขนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ แม่เกียงต้องขอกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ข้าวสุกเขาก็มานั่งเฝ้า <laughs> เด็กๆมานั่งเฝ้ากันเต็มเลยนะคะ มารอดูกันเต็มเลยนะคะ ข้าวสวย ข้าวสวยมานั่งมอง <laughs> คอยลุ้น คอยลุ้น <laughs> ข้าวสวย นั่งล้มๆอันนี้ที่นอนข้าวสวยนี้ก็มีผู้ใหญ่ส่งมาให้นะคะแม่เกียงขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ส่งที่นอนตรงนี้มาให้กับข้าวสวยนะคะ มองใหญ่เลย ลุงปุ้นมาแล้วขนเยอะมากๆเลยลุงปุ้นน่ะ ลุงปุ้นมารับแอร์นะคะดูขนปลิวว่อนเลยนะคะ เจอแอร์นะขนปลิวว่อนเลย โอ้ยถ้าไม่ได้แอร์จากคุณตาคุณยายนี่ลุงปุ้นแย่เลยนะลูกนะ ดูคนนี้ใบบุญนะคะ แสบมากชอบปีนนะคะเขาซนมากๆเลยนะคะ ห้ามก็ไม่ได้เลยนะคะ ไม่รู้จะห้ามเขายังไงนะคะเขาซนมาก ซนมากๆเลยนะคะ ลุงปุ้นเป่าแอร์ <laughs> เย็นไหมลูกเย็นสบายเลยเนาะลุงปุ้นเนาะ ลุงปุ้นก็กราบขอบพระคุณคุณตาคุณยายส่งแอร์มาให้ลุงปุ้น ได้เป่าเวลาร้อนๆก็จะเดินมาเป่าแอร์นะคะ เขามีความสุขมากๆเลยเพราะว่าขนเขายาวนะคะ โชคดีมากๆเลยนะคะเด็กๆได้มีแอร์ตรงนี้นะคะถ้าไม่มีแอร์นี่ค่อนข้างจะอยู่ลำบากมากๆเลยนะคะเพราะว่าที่นี่เวลาร้อนก็ร้อนจัดเวลาหนาวก็หนาวจัด แล้วเวลาแบบฝนตกก็ตกแรงจัดจริงๆนะคะไม่รู้แบบไม่พอดีสักอย่างนะคะ <laughs> แม่เกียงกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะขอบพระคุณค่ะ